สวัสดีครับคุณผู้ชม อาการแบบนี้คือว่า น้ำมันลงบ้างไม่ลงบ้างครับต้องล้างคาร์โบ คาร์บูเรเตอร์ครับ มาดูกันเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนสายนะครับสายน้ำมันสายน้ำมันก็หมดสภาพแล้วครับ
มันอยู่แล้วตั้งไว้น้ำมัน
แกะแกะเสร็จแล้วก็ล้างคุณผู้ชม
น้ำมันมันไหลออก
เดี๋ยวผมไปหา สายยาง
น้ำมันมันไหลออก เพิ่งรู้ว่าสายแตก
นี่ครับสายยาง
ก็
<laughs> ผมซื้อมาเยอะครับซื้อสมัยนั้นโอ้ปีหกห้านะคุณผู้ชมเนี่ย ซื้อมาเม็ดละสิบบาทโอ้โหเหลือเหลือจังเยอะนะครับคุณผู้ชม เหลือเยอะมาก เนี่ยของเก่ายังใช้ไม่หมดเลยครับ <laughs> จะใช้ของใหม่ดีกว่าเนาะ <laughs> นี่ของเก่าใช้ไม่หมดเลย เอาใช้ของใหม่ดีกว่าครับเอาตัด เดี๋ยวผมขอ ดึงสายต่อมาก่อนนะ คุณผู้ชม ดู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  ต้องผ่าอย่างเดียวครับ นี่ ต้องผ่าอย่างเดียว นี่ โอ้ยตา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 ย ถุงมือใส่ถุงมือคุณผู้ชม มือไม้เปื้อนหมดเลย ในทิชชู่อยู่ไหน เดี๋ยวผมขอใส่ถุงมือสักครู่ครับ งานนี้ก็รู้สึกว่าจะสองอย่างนะคุณผู้ชมอ่า นี่ครับ คาร์ดในคาร์ดในรุ่นรุ่นในรุ่นก่อนนะรุ่นก่อนนี่ไม่แพงครับรุ่นคุณผู้ชม ร้อยสามสิบบาทแต่รุ่นหลังผมซื้อได้ร้อยยี่ร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้มันราคาราคาเก่าก็ขึ้นลงลงคุณผู้ชม ราคาพวกนี้นะครับ
อ๋อคาดหวังกัน
รวมค่าส่งแล้วนะครับ
เหลือคาบิวครับ
อ่าคาบิลนี่เดี๋ยวให้ทีมงานแกะล้างเองเด็กส่วนผมจะ
ครับ
แกะ ล้างล้างก่อนนะล้างก่อนนะทีมงานล้างข้างนอกก่อนแล้วค่อยไปล้างข้างในนะเอา เอาน้ำมันใส่ตรงนี้ นั่งทำใจเย็นๆล้างข้างนอกเสร็จแล้วก็ไปมาล้างข้างใน น้ำมันใส่เยอะๆใส่เข้าไปแช่เข้าไป แต่แต่ส่วนผมก็จะ อันนี้ล้างด้วย ส่วนผมจะมาดูเรื่อง คาร์ดครับคุณผู้ชม โอ้ใส่อย่างนี้ไม่ได้ผมว่ามันใส่ผิดประเภทไป
พอแล้ว
คาร์ดมันต้อง ใส่ตรงวางตรงนี้ครับอันนี้มันนิ่มดี อ่านั่นผมเออผมตัดนี่ซะก่อนครับแหมจะลืมนะครับคุณผู้ชม วัดวัดวัดแล้วก็ ก็กรรไกรตัด เมื่อสักครู่เห็นกรรไกรอยู่นะไม่รู้ไปไหนแล้วคุณผู้ชม เท้าเหยียบ เหยียบแล้วก็ตัด วัดดูอีกครั้งนะครับให้ให้ให้ตรงๆนะครับ อ่ามันยาวก็ไม่ดี
บอกเบามาแล้วเนาะทางล้มบอกเบาแล้วเนาะ
นี่ครับ เดี๋ยวผมก็ตัดไว้เพราะว่าผมผมหมดนะ
แบก ทางล้มบอกเบาแล้วเนาะ บอกเบาแล้วเนาะ
ไม่เป่าไม่เป่านี่มันมีไม่มีตัวนี้เป่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ถังลมมีคุณผู้ชมแต่ว่า จะยกมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมยกมาให้ มันมันไม่มีไม่ได้เป่าถังลมมันไม่มั่นใจคุณผู้ชม เดี๋ยวล้างข้างนอกก่อนก็ได้เดี๋ยวยกถังลมให้ ถังลมไปตัดไปต่อหน้าบ้าน ตัดไปเลยคุณผู้ชมเพราะว่าพกไว้เพราะว่า ทำไมท่านผมจะลืมครับ เอาครับเนี่ยครับไว้ได้สอง สองตัวน่าก็พอครับมันมันมันไม่ได้เสียหายบ่อยนะครับใส่ไว้ตรงนี้ครับใส่กล่องเครื่องมือ เสร็จแล้วต้องเอานั้นอุดด้วย ไม่งั้นฝุ่นไปเข้าไปข้างในอาจได้มาหนึ่งตัวแล้ว เรียกอะไรคาร์โบเรเตอร์นะเดี๋ยวผมจะเอา ตัวนี้ออกนะ อ่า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  มันเป็น อะไรเขาเรียกเบอร์สิบอ่ะ
รอผ่านเนาะ
ต้องเอาจาระบีใส่ครับเพราะว่า กันพวกอ่า เขาเรียกว่าขี้เกลือมันล็อกนะครับ นี่ นะ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ครับบางครั้งก็ง่ายบางครั้งก็ยากนะครับ นี่โชคดีครับง่าย ง่ายนะครับในผู้ชมเนี่ยนี่มันหมดอย่างนี้นี่ครับมันหมดแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับ แบบนี้มันหมดแล้วนะครับ ถ้าแผ่นคลัตช์มันหมดอย่างนี้เห็นไหมครับ มันจะทำให้เรา เร่งเครื่องเยอะนะ เร่งเครื่องมากก็เปลืองน้ำมันนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวรอล้างคาร์บูเรเตอร์ครับเรียบร้อย เสร็จแล้วก็จะมา ล้างหัวนี้ด้วยนะล้างนี่เนี่ย นี่อย่าลืมนะนี่ เดี๋ยวให้ ทีมงานค่อยๆล้างครับ เครื่องนี้ก็ ทำสองงานครับ ล้างคาร์บูเรเตอร์แล้วครับเปลี่ยน เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับคุณผู้ชม
หันปิดเครื่อง นี่เรียนเป่า เออเป่า ยัง ยังอย่างนี้ นี่ไม่ใช่ขำ เอา ยังซบกันเองอ่ะ
ปิดล้อ
นะ
ปิดชีวิตลงเหรอ
เนี่ย
เออหมดเลย
อะไรนี่
หมดแดงๆอ่ะ แต่กับปิดที่ลบเนี่ยมันจะออกมา เดี๋ยวจะได้ใจ เสียงมันดัง
น้ำแกง
เสียงมันดังโรตารี่นะแต่
น้ำฟันเปื้อน
แต่ว่า ข้อดีของมันก็คือ มันทนทาน
ทาง
เออได้แล้วเออเออนั่นนะท่านผู้ชมดูดูดูผมนะลืมแล้ว อ้าว
เราไปอยู่ได้
ลืมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูดู นานๆในทำทีลืมอ่ะ จะใช้เวลาน้อยๆกลายเป็นใช้เวลาเยอะ นี่ตัวนี้ที่มันแตกกันนะ
อืม
แต่ปัจจัยได้ของมัน
เดี๋ยวเรา
ได้ ได้เป็น
เดี๋ยวมันหักอยู่แล้ว
มันหัดอยู่แล้ว แต่ขันบอกว่าเน่ามือขันให้น้ำมาได้อย่างเงี้ย เออมันรู้มันเองฮะผมแชร์ก็จะใจบ่ได้ตอนนี้
ได้ครับ ได้ไป
เกี่ยวกับจากนั้น
อืม
รุดมันแล้วแค่เละนะ เกี่ยวมันนะ
บิ้วอ่ะเนาะ
เกี่ยวมันนะ
เขียวเนาะมันเปลี่ยนเขาบิ้วเนาะ
ได้
เขาเรียกเขาบิ้วเปลี่ยน
คุณผู้ชม เกลียวข้างในมันเสียเกลียวข้างในมันเสียครับเนี่ย
เดี๋ยวจะเสียเนาะ
อ่าตัวนี้เสียเกลียวตัวนี้เสีย อ่าตัวนี้ดีไหม อ่า
ต้องเปลี่ยนสายให้ได้
อ่า
ตัวนั้นน่าจะดีนะผมว่าแต่ผมว่าดีตัวนั้นดี
อืมตัวนี้
ตัวนั้นดี
จะลองหาฝามาเปลี่ยนดูครับเกลียวตัวนี้เสียนะ
กว่า
เกลียวตัวเกลียวตัวผู้ดีไหมดีครับแต่ตัวนี้แต่ตัวนี้มันรู้สึกมันจะ
ดี ตัวผู้ดีตัวนี้เสีย
มันจะหมดแล้วครับผู้ชมไม่มีแล้วครับไม่หมดมันหมด
ฝานี่
มันถอดออกมาครับ ตกลงก็เปลี่ยนฝาตัวนี้คุณผู้ชมตอนนี้ยังหาไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ยังหาไม่ได้นะ
อยู่บ้านแค่นี้นะฝามัน
เอา เอ่อทุกอย่างก็ดีหมดแล้วครับเดี๋ยวผมลองอีกครั้งนะครับผู้ชมผมลองอีกครั้งนะ ไม่มั่นใจผมลองอีกครั้ง
แต่เวลาเขาติดเครื่องมันถอนมันเร็ว
เดี๋ยวผมลองอีกครั้งครับผมผมผมไม่มั่นใจครับ แต่รู้สึกมันถอนขึ้นมาเองนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอลองอีกสักครั้งนึง มันตัวมันเล็กคุณผู้ชมใส่ยากนะ
เขียวน้อย
เกลียวเกลียวมันเล็กนิดเดียวครับคุณผู้ชม
เขียวเขียว
ได้ละเดี๋ยวผมลองอีกครั้งนะคุณผู้ชมผมลองนะ เท้าแล้วคุณผู้ชมจับละ เออหมดแล้วครับคุณผู้ชมไม่มีละหมดละ
เขียวน้อย
หมดแล้วครับ นี่ครับ หมดแล้ว เกลียวมันหมดหมด
สายเก่ามีอ่ะ
อ่า เกลียวมันหมดแต่ฝา สายใช้ได้คุณผู้ชม แต่เกลียวตัวตัวนี้มันหมดสภาพนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาของ หาของมือสองน่าจะได้ได้อยู่นะ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีแล้วครับเราก็ต้องไปหาเจ้าตัวนี้มาครับเพื่อจะมามาเปลี่ยนนะครับฝาตัวนี้นะครับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบายครับ